เมียที่ไม่คิดจะรัก เหมยถูกพ่อแม่บังคับให้เธอต้องแต่งงานกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นชื่อเอกพันธ์ เป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีอายุ 40 ปีแล้วแต่ยังไม่มีเมีย แม่สื่อเลยต้องหาทางจับคู่ให้ทั้งคู่ และเธอก็อยู่ในตระกูลลูกคนจีนที่ลูกสาวแทบไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร พ่อแม่สั่งให้แต่งงานก็ต้องแต่ง ไม่มีสิทธิ์ที่จะขัดขืนอะไร มา หนูไม่แต่งได้ไหมมา หนูไม่อยากแต่งงานกับเขา เราไม่รู้จักกันนะมา ไม่ได้ เราต้องเอาค่าสินสอดมาให้อาสองแต่งเมีย ทำไมพี่สองไม่หาเองล่ะ เขาอยากจะมีเมีย ทำไมจะต้องมาเอาค่าสินสอดกับน้องด้วย เอ๊ะ แกนี่ยังไงนะอาเหมย พี่เขาเงินไม่พอ ทางฝ่ายหญิงเขาก็เรียกค่าสินสอดตั้งเยอะ ฝ่ายหญิงเขาเป็นถึงเภสัชกร เราจะให้มันได้เงินสินสอดน้อยหน้าเขาได้ที่ไหนล่ะ แต่เอาเงินค่าตัวของเหมย มันยุติธรรมแล้วล่ะแม่ หรือนี่มันยังไงนะอาเหมย เงินค่าสินสอดของแกก็จริง แต่มันเป็นเงินที่ฝ่ายชายต้องให้กับฝ่ายหญิง ซึ่งมันก็เป็นของฉันแล้วก็เตี่ยของแก มันก็เหมือนเงินฉันไม่ใช่เงินแกอยู่ดีนั่นแหละ ฉันจะเอาไปให้อาสอง ให้อาหนึ่งมันก็เรื่องของฉัน แต่เราสองคนไม่เคยรักกันนะม้า จะให้เราสองคนแต่งงานกันยังไงอะ ม้ากับป๊าก็ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน เราสองคนก็ยังอยู่ด้วยกันได้ จนมีพวกแกออกมาตั้งหลายคนนี่แหละ หญิงสาวนอนร้องไห้คนเดียว เธออายุ 18 ปีก็ต้องออกจากโรงเรียน เพราะแม่จะให้พี่ชายเรียนหนังสือ เธอเป็นลูกสาว แม่บอกว่าไม่ต้องเรียนอะไรมากมายก็ได้ ทางด้านเอกพันธ์เองเขาก็ไม่เคยคิดอยากจะแต่งงาน เขาไม่ชอบผู้หญิงคนไหนเลย เห็นผู้หญิงแล้วเบื่อรำคาญ แต่ตัวเขาก็ไม่ได้ชอบผู้ชาย เขาชอบอยู่คนเดียว แบบเงียบๆรักสันโดษ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร จนคนเป็นแม่ทนไม่ไหวต้องหาเมียให้ลูกชายเอง ผมไม่ได้รักน้องเขานะแม่ จะให้ผมไปแต่งงานกับน้องเขาได้ยังไง อาเหมยอีน่ารัก นิสัยดีอ่อนหวานเรียบร้อย แม่ว่าก็เหมาะกับแกดีนะ ถ้าน่ารักจริงทำไมหาผัวเองไม่ได้ ต้องให้แม่สื่อมาหาให้ล่ะแม่ แกอย่ามาปากจัดนะ เอกพันธ์ ที่แม่ให้แกแต่งงานก็เพราะว่าแม่อยากได้หลาน แกนี่อายุ40กว่าปีแล้ว ยังหาทายาทมาให้แม่ไม่ได้เลย แม่ตายไปจะเอาหน้าที่ไหนไปบอกกับบรรพบุรุษของเรา ผมยังไม่พร้อมนะแม่ ยังไม่อยากแต่งงานแม่ก็รู้ว่าผมชอบอยู่คนเดียว แล้วเมื่อไหร่แกจะพร้อมอายุก็40ปีแล้วปูนนี้แล้วยังไม่พร้อมอีกจะไปพร้อมตอนไหน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละแม่ แต่ฉันไม่ยอมแม่จะอกแตกตายอยู่แล้วนะคนนั้นก็มีหลานคนนี้ก็มีหลานดูแกสิแฟนสักคนก็ยังไม่มีแม่ก็ต้องอาศัยแม่สื่อให้หาให้แบบนี้แหละ แม่หลานมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะไม่มีหลานมันก็ไม่ตายหรอกนะ ไม่มีหลานแล้วใครจะมาสืบทอดสมบัติของตระกูล ก็บริจาคให้การกุศลไปสิแม่ สีสัวพูดนะหรือนะ เรื่องอะไรฉันทำงานงกงกงกมาตั้งแต่เด็กจนโตเรื่องอะไรจะเอาสมบัติไปบริจาค ชายหนุ่มถอนหายใจแต่ไม่ว่าจะทัดทานอย่างไร ในที่สุดแล้วเขากับเหมยก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี ทั้งคู่เจอหน้ากันในวันแรกในวันแต่งงานแม้เธอจะสวยน่ารักแต่เขาก็ไม่เคยคิดจะนึกรักเธอ เหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยกเนี่ยเนอะใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละไม่มีใครจะเหมาะสมเหมือนสองคนนี้อีกแล้วตั้งแต่ฉันไปงานแต่งงานมาก็ยังไม่เคยเห็นใครเหมาะสมเท่ากับเอกพันธ์แล้วก็หนูเหมยเลย นั่นน่ะสิดูทั้งคู่สิมองกันตาหวานเชื่อมแบบนี้ลูกคงหัวปีท้ายปี สาธุเถอะฉันอยากมีหลานจะแย่แล้ว มีแน่นอนอยู่แล้วแหละลูกสาวฉันน่ะนะบั้นท้ายอีใหญ่รับรองว่ามีลูกหัวปีท้ายปีให้ตระกูลลือแน่นอน ฉันให้แม่สื่อเลือกมาให้ก็ดูจากบั้นท้ายนี่แหละเป็นอันดับแรก สองแม่หัวเราะพออกพอใจแต่คนเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกลับยืนมองหน้ากันเฉยอยู่ พี่ชื่อเอกพันธ์เหรอคะ ใช่เธอล่ะ ชื่อเหมยค่ะ ทำไม ยอมให้ถูกจับคลุมถุงชนได้ง่ายๆอ่ะ ลูกสาวคนจีนมีสิทธิ์มีเสียงอะไรที่ไหนล่ะคะ พ่อแม่อยากจะให้แต่งเราก็ต้องแต่ง แล้วคิดว่าเธอจะอยู่กับฉันได้ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันอย่างนั้นเหรอ ก็คงอยู่กันอย่างนี้ละค่ะอยู่ๆไปก็คงจะดีขึ้นเอง ฉันบอกตามตรงนะว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายที่ดีเด่อะไรเธออาจจะผิดหวังก็ได้ที่มาแต่งงานกับฉัน ฉันก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบที่แม่สื่อพยายามโฆษณาชวนเชื่อหรอกค่ะ กับข้าวกับปลาฉันก็ทำไม่เก่งฉันชอบนอนตื่นสาย อะไรอีกหลายอย่างที่แม่สื่อพูดไม่จริง ทั้งคู่มองหน้ากันแค่เจอกันวันแรกก็ทำท่าจะสอนศีลไม่กินกันเสียแล้ว หลังงานแต่งงานผ่านไปก็เป็นเวลาเข้าหอแต่เอกพันธ์ก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรเธอนอนหลับก่อนเธอไปซะอีก หญิงสาวโล่งอกโล่งใจอย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องเสียตัวให้กับใคร เธอนอนอยู่ข้างเตียงตื่นเช้ามาก็ตื่นมาทำอาหารให้เขากิน ชายหนุ่มพอใจที่อย่างน้อยเธอก็ทำอาหารเก่ง เก่งนี่ ทำอาหารได้ทั้งอาหารจีนอาหารไทย ไหนบอกว่าไม่ตรงกับที่แม่สื่อบอกไง อาหารพวกนี้เป็นอาหารพื้นๆนะคะ มาเขาสอนมาตั้งแต่เด็กอย่างอื่นฉันก็ทำไม่เป็นหรอก ก็ดี อย่างน้อยก็จะได้รู้สึกคุ้มค่าเงินสินสอดซะหน่อย คุณเองก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับฉันใช่ไหมคะ ใครจะอยากแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รัก คุณชอบผู้ชายหรือเปล่า หุบปากนะ ฉันไม่ได้ชอบเธอแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะชอบผู้ชาย ฉันก็แค่ไม่ได้ชอบเธอเท่านั้นเองฉันไม่ได้เป็นเกย์ฉันเป็นผู้ชายเต็มร้อยฉันก็แค่ไม่ชอบเธอเท่านั้นเอง ขอโทษค่ะฉันก็แค่อยากรู้ไว้จะได้ทำตัวถูก ฉันเป็นผู้ชายแท้100%การที่ฉันไม่ได้พิศวาสไม่ได้นอนกับเธอในวันเข้าหอมันไม่ได้แปลว่าฉันชอบผู้ชาย หญิงสาวฟังแล้วรู้สึกเจ็บจี๊ดๆในอกแต่ก็ไม่มีทางเลือกเธอยังคงทำหน้าที่เป็นเมียปลอมๆให้กับเขา เจอหน้าแม่เขาทีไรก็ถามเรื่องหลานทุกที เป็นยังไงลูกอาเหมย ใกล้จะได้หลานมาให้ม้าหรือยัง ไม่รู้หรอกค่ะม้าเหมยไม่รู้ว่าจะต้องเป็นแบบไหนถึงจะมีลูก จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะก็แต่งงานกันมาตั้งเป็นเดือนแล้ว ม้าไปถามพี่เอกพันธ์ดีกว่านะจ๊ะอย่ามาถามเหมยเลยจ้ะเรื่องพวกนี้เหมยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เอาเถอะเอาเถอะคงจะเขินละสินะเดี๋ยวแม่จะไปถามเอกพันธ์ดูยังไงก็รีบมีหลานให้แม่ไวๆนะลูกนะ เมื่อแม่ของเขามาถามเอกพันธ์เขาก็ได้แต่บอกปัดๆไปเพราะตั้งแต่แต่งงานกันมา1 เดือน เขายังไม่เคยนอนกับอเหมยแต่พอแม่ของเขาเกิดอาการโรคหัวใจกำเริบก็ตกใจมาก แม่ครับแม่ คุณนายสี่แอดมิดเลยได้เวลาอ้อนลูกชายเรื่องหลานสักที ก่อนแม่ตาย แม่ขอหลานสักคนเถอะนะลูกนะ แม่ไม่ตายง่ายๆหรอกนะ แม่ยังไม่ตายตอนนี้แต่ก็กำลังจะตายขอร้องเลยนะเอกพันธ์มีลูกให้แม่เถอะนะลูกนะ ก็ได้ก็ได้แม่โถเอ้ย จริงเหรอลูกแม่รักลูกที่สุดถ้าได้หลานชายนะแม่จะยอมไม่ตายจะยอมอยู่กับลูกไปนานๆเลยละจ้า แม่พูดแบบนี้แม่ป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าป่วยการเมืองเพราะอยากให้ผมมีลูก ป่วยสิแกอย่ามาใส่ร้ายแม่ไม่เชื่อก็ไปถามหมอดูก็ได้ว่าแม่ป่วยจริงๆแม่ไม่ได้แกล้งป่วย ด้วยความที่เอกพันธ์รักแม่มากแม่ของเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเข้ามาด้วยความยากลำบากชายหนุ่มจึงต้องยอมไปทำหน้าที่เป็นสามีของเหมย ได้เวลาที่เธอจะต้องมาทำหน้าที่ภรรยาของฉันแล้วเหมย อะไรนะคะ แม่ฉันอยากได้หลานตอนนี้แม่ฉันป่วยหนักมากถ้าได้หลานท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ถ้าฉันมีลูกให้คุณ เราจะเป็น ครอบครัวที่อบอุ่นกันใช่ไหมคะ ใครว่าล่ะ ถ้าเธอมีลูกให้ฉันแล้ว เธอก็หย่ากับฉันได้ ขอแค่เอาลูกไว้กับฉันก็พอ อะไรนะคะ แม่ฉันเขาอยากได้แค่หลานเท่านั้นแหละส่วนลูกสะใภ้มีหรือไม่มีก็มีค่าเท่าเดิมเพราะจุดโฟกัสของแม่คือหลานไม่ใช่เมียของฉัน แต่เขาก็เป็นลูกของฉันด้วยนะคะใจคอคุณจะใจร้ายใจดำพรากลูกไปจากฉันเลยเหรอ เธอมาเยี่ยมลูกได้ตลอดเวลา ฉันก็ไม่ได้กีดกันใจร้ายขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเธอมีลูกให้ฉันแล้วเราก็หย่ากัน หญิงสาวเสียใจมากแต่ในเมื่อผู้ชายรังเกียจขนาดนี้ เธอจึงยอมนอนกับเขาเพื่อจะได้มีลูกให้เขาและจบความสัมพันธ์นี้สักที ครั้งแรกระหว่างเขากับเธอก็ไม่ได้แย่แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกพิเศษ ไม่นานเธอก็ท้องกับเอกพันธ์เขาดูแลเอาใจใส่เธอดีมากดูแลเธอจนเธออดหลงรักเขาขึ้นมาไม่ได้ ทำอะไรอ่ะ ทำอาหารค่ะฉันอยากกินข้าวผัด ไม่ต้องไม่ต้องได้กลิ่นกระเทียมกลิ่นไข่เดี๋ยวก็อาเจียนออกมาอีกฉันทำให้เอง ชายหนุ่มทำหน้าที่แทนเธอทุกอย่างจนยิ่งนับวันเธอก็ยิ่งรักเขามากขึ้นเรื่อยๆและแอบคาดหวังว่าหลังคลอดลูกออกมาแล้วเขาจะใจอ่อนยอมรักเธอยอมที่จะอยู่เป็นครอบครัวกับเธอพ่อแม่ลูก ไม่นานหญิงสาวก็คลอดลูกออกมาได้ลูกชายสมใจทั้งพ่อทั้งย่าและดูเหมือนความสนใจของเขาจะไปอยู่กับลูกหมดไม่ได้ให้ความสนใจกับคนเป็นแม่อย่างเธอ ขอบใจมากนะสำหรับลูกชายที่เธอยกให้ฉัน ฉันอยากเห็นคุณมีความสุขค่ะคุณเอกพันธ์ ต่อไปนี้เธอไปจากฉันได้ตลอดเวลาอยากจะหย่าเมื่อไหร่ก็บอก ฉันจะสละเวลาไปเซ็นใบหย่าให้ นี่คุณอยากให้ฉันไปจากชีวิตคุณขนาดนี้เลยล่ะคะ ตอนนี้ตาพร้อมก็อายุ3 เดือนแล้ว แข็งแรงมากพอที่จะกินนมผงได้แล้ว ฉันจะให้เขาหย่านมจากเธอและเธอก็หย่ากับฉัน ไปจากชีวิตฉันได้แล้ว อาเหมย คุณใจร้ายมากเลยนะคะ ระยะเวลา1 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมามันไม่ได้ช่วยให้คุณรู้สึกอะไรดีๆกับฉันเลยเหรอ ฉันไม่ได้ใจร้ายอะไรกับเธอเลยนะฉันก็แค่ไม่อยากบังคับให้เธออยู่กับคนที่ไม่ได้รักอย่างฉัน หญิงสาวฟังแล้วเสียใจมากแต่ก็เจ็บปวดเกินกว่าจะรั้งเขาไว้เธอตัดสินใจหย่ากับเขารับเงินมา1 ล้านบาทและตัดสินใจยกน้องพร้อมลูกชายของเธอให้กับเขาเพื่อแลกกับอิสระของเธอ อะไรนะนี่แกหย่ากับเหมยอย่างนั้นเหรอเอกพันธ์ ครับแม่ ทำไมจะต้องหย่าด้วยมีลูกมีเต้าด้วยกันอย่างนี้แล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกันดีๆแม่อยากได้หลานไม่ใช่เหรอครับที่ไอ้ผมแต่งงานก็เพราะอยากได้หลานตอนนี้แม่ก็ได้หลานสมใจแล้วไง แกมันจะใจร้ายใจดำไปถึงไหนนี่แก หย่ากับเมียแกทั้งที่เขาเพิ่งจะคลอดลูกได้ 3-4 เดือนอย่างนั้นเหรอ ก็ผมไม่ได้รักเขา เขาทำลูกให้เราแล้วก็จบกัน ฉันละเหนื่อยใจกับแกจริงๆเอาเถอะเอาเถอะอย่างน้อยก็ยังได้หลานมาฉันจะไม่ว่าอะไรแกก็แล้วกัน คุณนายสี่ตัดใจเพราะถึงอย่างไรจุดโฟกัสของเธอก็คือหลานชายตอนนี้ก็ได้หลานชายมาสมใจแล้วลูกสะใภ้จะอยู่หรือไม่อยู่ก็ช่างมันเถิด ส่วนเหมยเองกลับบ้านมาก็โดนแม่ด่าทันที แกทำตัวเลวระยำอะไรยังไงให้ผัวหย่าฮะนางเหมย หนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะมา หนูก็ทำหน้าที่ทุกอย่าง ทำกับข้าวกับปลามีลูกชายให้กับเขาหนูไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้น ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วฝ่ายชายเขาจะขอหย่ากับลือทำไม ทำไมในสายตามาเหมยทำอะไรก็ผิด ก็แกมันทำตัวไม่ดีดูสิเนี่ยไปแป๊บเดียวผัวก็ขอหย่าและอะไรกันเนี่ย มาจะให้หนูกลับมาอยู่ที่บ้านไหม ไม่ไม่ไม่ลือจะกลับมาอยู่กับอัวไม่ได้นะอัวอายอัวไม่ยอมให้ใครรู้ว่าลูกสาวอัวโดนผัวทิ้งโดนเฉียดหัวกลับมาอยู่บ้าน ได้มา ถ้ามาคิดอย่างนั้นหนูก็จะไม่กลับมาเหยียบที่บ้านนี้อีกว่าแล้วหญิงสาวก็ออกไปจากบ้านไม่ติดต่อกับใครอีกเลยเธอเปิดร้านขายขนมเค้กเล็กๆและไปแอบดูลูกบ่อยๆแต่ไม่เคยแสดงตัวให้ลูกเห็น เอกพันธ์กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเด็กมันเหนื่อยกว่าที่เขาคิดขนาดมีแม่มาช่วยเลี้ยง เขาก็ยังรู้สึกเหนื่อยมากขนาดนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขากำลังอดคิดถึงอดีตภรรยาของเขาไม่ได้ ถ้าเธออยู่บ้านนี้คงมีสีสันขึ้นนะ ชายหนุ่มถอนหายใจทำไมถึงได้คิดถึงเหมยรุนแรงขนาดนี้ ยิ่งเข้ามาเห็นอาหารที่คนอื่นทำเห็นครัวที่เธอเคยคลุกอยู่ทั้งวันก็ยิ่งคิดถึง แม่เหมยเขาติดต่อผ่านแม่มาบ้างหรือเปล่า ไม่หรอก ฉันก็ไม่เคยเจอเหมยอีกเลยตั้งแต่หย่ากับแกนั่นแหละ แล้วแม่ไม่คิดจะไปถามเขาเหรอว่าเหมยอยู่ที่ไหน แล้วแกจะอยากรู้ไปทำไมล่ะหย่ากับเขาแล้วเนี่ยจะอยากรู้ไปทำไมว่าอาเหมยอยู่ที่ไหน ผมก็แค่ไม่อยากให้ลูกร้องไห้ ดูสิ ผมว่าที่ลูกร้องไห้คงเป็นเพราะเขาไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของแม่มากกว่า เอ๊ะร้องที่ไหนลูกของแกเลี้ยงง่ายจะตายไม่เห็นมันร้องสักแอะแกนี่ แต่แม่เขาควรจะได้มาดูลูกบ้างนะแม่อะไรกัน จากไปแล้วก็ไปลับไม่เคยคิดจะมาดูดำดูดีลูกตัวเองเลย ก็แกไล่เขาออกไปจากชีวิตเขาจะมาทำไมล่ะ ชายหนุ่มถอนหายใจหมดข้ออ้างกับตัวเองแล้วเวลาผ่านไปเขาบังเอิญได้ไปเจอร้านขนมเค้กของเธอและเห็นเหมยอดีตภรรยาของเขากำลังก้มๆเงยๆทำขนมเค้กอยู่ เหมยเธอจริงๆด้วย สวัสดีค่ะคุณเอกพันธ์ เธอไม่ไปเยี่ยมลูกชายของเราบ้างเลยนะ ฉันยกเขาให้คุณแล้วนี่คะ ตอนนี้ลูกเราโตแล้วนะอายุ2 ขวบกว่าแล้วกำลังน่ารักน่าชังเดินเก่งเลยล่ะ คุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากเลยนะคะ สามารถเลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้ ฉันคิดไม่ผิดที่ยกลูกให้คุณ คือว่าฉันอยากจะ ชายหนุ่มคิดอยากจะบอกขอคืนดีขอให้เธอกลับไปเป็นครอบครัวกับเขาแต่เธอเพียงฝากขนมมาให้กับลูกชาย ฝากให้พร้อมด้วยนะคะ ที่จริงฉันก็แอบเอาขนมไปฝากกับแม่บ้านบ่อยๆอะไรนะเธอเอาขนมไปฝากให้ตาพร้อมบ่อยๆเหรอแม่บ้านไม่เคยบอกอะไรฉันเลย ฉันไม่ให้บอกเองละค่ะฉันกลัวคุณจะว่าเอาที่ฉันไปแอบดูลูกบ่อยๆฉันคิดถึงแกนะคะ คิดถึงทำไมไม่ไปหาเล่ามาแอบหลบๆซ่อนๆทำไม ฉันก็เคยบอกแล้วนี่ว่าให้เธอไปหาลูกได้ตลอดเวลา ฉันยกลูกให้คุณแล้วฉันไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วนี่คะ ถ้าฉันอยากจะขอให้เธอ กลับไปหาฉันกับลูกเธอจะว่ายังไง ที่รักจ้าลูกค้าโทรสั่งขนมเลยจ้ะ อ๋อได้ค่ะที่รัก เดี๋ยวฉันไปรับสายนะคะ หญิงสาวหันมาบอกกับผู้ชายคนหนึ่ง เอกพันธ์ตกใจไม่คิดว่าเธอจะมีคนรักใหม่ ที่รักคะช่วยรับแขกต่อด้วยนะคะเดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์ก่อน ได้จ้ะที่รัก รับอะไรดีครับคุณ คุณเป็น ผมเป็นสามีของเหมยครับ สามีเหรอ ครับผมแต่งงานกับเหมยเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง เอกพันธ์ฟังแล้วรู้สึกเสียใจ ผิดหวังมากที่เขามาช้าไป เขาไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเจ็บปวดได้ขนาดนี้ เป็นอะไรของแกเอกพันธ์ มาถึงบ้านก็มานั่งหน้าเศร้ากินเหล้าคนเดียวเนี่ย ผมผิดเองแม่ ผมผิดเอง อะไรของแก ผมรักผู้หญิงที่แม่หามาให้เข้าไปเต็มเปาแล้ว ผมรักเหมยมาก ผมเพิ่งรู้ใจตัวเองครับแม่ เอ้า ในเมื่อรู้ใจตัวเองแล้วทำไมไม่ไปง้อเขาซะล่ะ ไปง้อได้ยังไงล่ะแม่ เหมยเขามีผัวใหม่แล้วอ่ะ โถเอ้ย แม่ว่าแล้วไหมล่ะ ผู้หญิงดีๆอย่างหนูเหมย ทั้งสวยทั้งเรียบร้อย ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดี มีแกนั่นแหละที่ไม่เห็นค่าเขา ผมผิดแม่ ผมพลาดมาก ผมพลาดที่ไล่เหมยออกไปจากชีวิต และผมตามหาเขาช้าไป รักเขามากหรือไงแกน่ะ มากครับแม่ ตลอดระยะเวลา2 ปี ผมตามหาเหมยทุกวันเลย แต่ผมไม่ได้บอกแม่ ผมแค่แอบตามเงียบๆครับ ชายหนุ่มถอนหายใจตกอยู่ในความเศร้าซึม ได้แต่แอบดูเธอกับสามีใหม่สวีทหวานกัน ตลอดเวลาที่แต่งงานกัน เขาไม่เคยใส่ใจเธอ ไม่เคยเห็นค่า แต่ผู้ชายอีกคนกลับปฏิบัติตัวต่อเธออย่างดี ไม่ผิดที่เธอจะเลือกผู้ชายคนนั้น ชายหนุ่มมองหน้าลูกชายสงสารจับใจ ถ้าไม่เพราะเขาลูกก็คงไม่ขาดแม่ พ่อขอโทษนะพร้อม ที่เป็นสาเหตุทำให้ลูกกำพร้าแม่ ชายหนุ่มถอนหายใจ เขาไม่รู้ว่าต่อไปเขาจะรักใครได้อีกไหม แต่วันหนึ่งหากเขาคิดจะรักใครสักคน เขาจะให้เกียรติคนคนนั้นไปตลอดชีวิต ไม่ทำกับเธอเหมือนที่เขาเคยทำกับเหมยมาก่อน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ